สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ บ่ต้องไปเทียบสมีกันนะครับ บ่ รัศมีนี่บ่ใกล้กับรถใหม่เลยครับนี่
ว่าจะโทรบอกว่าราวสายกับบางฝุ่นเสร็จแล้วนะครับ มาถึงแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้ช่างเจว่าสิลองตีกรวยครับ ตีกรวย สิถอดลำนี่ออกเลยครับ พี่วุฒิเลยอยากลองครับ พี่วุฒิว่าลองก่อนเลย แต่คือเราจะด้วย มันหอนกระเทินกระเทินไหม เดี๋ยวออกปลายตัวเดียวพอครับ บ่มีเงินหลายเพิ่นคือเพิ่นครับ เป่าเฮ็ด แกโทรนำมื้อละสามสี่รอบแล้วครับ แกโทรตามแล้ว เร่งหนักแล้ว ต้องรีบครับ งามบ่ พี่วุฒิ เหลือแต่แต่ครับ สายร้อนเอาแต่มาแล้วครับ นี่ อยู่กับครบแก๊งครับ ครบแก๊ง สงสัยสิใส่สี่อันครับ พูดเอาไปเสี่ยงทั้งรถเหรอ แต่ใส่สี่อันเลย ของมันนี่มันทุนบ่ถึงมันก็งามบ่ได้ครับ ทุนมันต้องถึง บางทีรถเฮารถเฮ็ดงานครับ รถเพิ่น เพิ่นบ่ได้เน้นเฮ็ดงานครับ เพิ่นเน้นถ่ายคลิปถ่ายหยังไป เพิ่นแต่ได้โชว์ไป ส่ำนี้นั่นแหละครับ อาชีพคนเฮามันบ่คือกันครับ เขามีลู่ทางกับวิธีทางมันต่างกัน คือดีเด้นะ ห้องใหม่ ห้องใหม่มันนี่ก็ได้เรื่องนะครับนี่ โชว์เว้นได้อีกเบิ่ง อันนี้ใส่ช็อปแยก ช็อปยิงดำ เตือนโพลี เห็นไหมครับ บ่โดนครับ เดี๋ยวก็ลวกครับนี่ ที่จริงมันต้องเป็นโพลีฉากครับนี่ บ่ซั้นก็เอาลบครับ นี่ ใหม่เด้ครับนี่ ต้องเป็นโพลีฉากขึ้นมาจังซี้ เอา บ่ เดี๋ยวว่าวิจารณ์เขาอีก โอ้ย ติ่งเขาเยอะ นี่บ่รอดครับ ติดเครื่องไว้มันฮ้อน แล้วมันก็ลวก ข้อต่อเรียบร้อยครับ ใหม่ บึ้ง เอาแต่กล่องไฟครับพุ้นน่ะ ของแต่งเพิ่นเต็มกระบะหลังรถ แต่ขายกล่องนี่ก็ได้แหละครับ ได้ค่าแต่งแล้วครับ ขายกล่องกระดาษ หลายแฮง อู้ ใกล้เขาบ่ได้เลยครับ รถเขางามแฮง เขาแบบอันดับต้นๆของประเทศครับ สีนี่ถ้าเหลือบชมพูนี่สิงามเลยครับ นี่ มันเป็นม่วงเหลือบ เหลือบอีหยัง เหลือบคือของพี่ชายน้องนุ่นน่ะคันเก่าอ่ะ นั่นสวยดี เบิ่งในแดดเป็นสีชมพูเบิ่งในร่มเป็นสีน้ำเงิน นี่คือว่าครับสุดท้ายก็แล้วแต่คนมักครับรถเพิ่นครับ เขามักจั่งซี้เนาะ ก็งามไปอีกแบบ เอ้า ครอบแคปคือมีฝั่งเดียววะ ลืมเบิ่งตั่วล่ะ โอ้ครอบตรงนี้ตรงเดียวตัวนี้
เดี๋ยวไปกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ
กินทำไม
โอ้จะบ่ายโมงแล้วนี่
ให้เมียทำให้กินวะ
ฮะ
ให้เมียทำให้กิน
มีเมียทำให้กิน
เอาไหมเดี๋ยวหาให้เจ
เออ
ยี่
ลำบากอีก
ลำบากอะไร รับสมัครแม่บ้านครับ
อยู่อย่างนี้แหละสบายสุดแล้ว
ช่างเจครับ จอยใครก็ไม่ผิดเนาะ
เที่ยวไหนก็ได้ เดี๋ยว
ระวังเด้อลูกสาวกำลังโตเนี่ย
ที่เที่ยวไม่ได้เพราะโควิด เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเขาเราเลิกงานมีแต่2 ทุ่ม เมื่อคืนก็2 ทุ่มกว่า
นี่ครับตัวนี้มันเป็น โคด ตัวนี้เป็นหัวหมูคัด15ครับนี่ หัวหมูมันจะใหญ่ครับ เกียร์ก็ใหญ่กว่าเทียบกับ 8E ตัวนั้นเป็น เกียร์เล็กแล้วก็ ตัวนี้บ่มั่นใจว่ามันเป็น27หรือ24นะครับ ต้องเปิดเบิ่งครับมันกี่วัตต์199หรือ177นี่คันเซฟระบบเกียร์ Power Shift มันเท่าๆ HO คันที่ติดมากับคิตตี้นะครับนี่เกียร์คล้ายๆเกือบๆแต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าครับ ตัวนี้บ่ได้มีเบรกมืออยู่นี่ น่าจะเป็นเบรกลมไฟฟ้า อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาโอ้ ต้นไม้ เดี๋ยวโอ้ต้องฟ้าวไปอีกครับ แต่ว่ามีปัญหาคือ ขี่มาความร้อนขึ้นหลายไหม ความร้อนขึ้นบักคักเลย บ่มั่นใจว่าเป็นนำวาล์วน้ำหรือเปล่า แต่ถึงว่ามันก็บ่น่าจะมีปัญหาหยังแต่ว่าความร้อนมันขึ้นไหม ขึ้นแรงครับ บ่มั่นใจว่าของพี่วุฒินี่ถอดวาล์วน้ำหรือยัง เดี๋ยวต้องถามพี่วุฒิเบิ่ง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นวาล์ว 82 องศาไหม แปลกๆ ครับ ความร้อนขึ้นระดับเรือใบเลย บ่รู้ว่ามันอาจจะเป็นนำเส้นของเกหรือเปล่า อันนี้บ่มั่นใจนะครับ แต่ว่าเฮารู้สึกได้ว่าเครื่องร้อนเลย นี่ ฝาครอบวาล์วนี่จับแทบบ่ได้เลย ร้อนครับ น้ำเกือบลวกมือครับ เดี๋ยวต้องเช็คว่า ถอดวาล์วหรือบ่ถอดดีครับ ช่างว่าจะถอด จักสิจั่งใด แต่บ้านเฮามันเป็นเมืองร้อนครับ จั่งใดก็ต้องถอดคือเก่าแหละผมว่า ต้องลองเบิ่งครับ มูนช่างเอี่ยวก็ ช่างก็ไปกินข้าวเบิดแล้วครับ เดี๋ยวรอรถดั้มซิ่งดินด่วน รถยูทูบเบอร์ครับ ขับตอนเดียวพอครับ พี่เขาเน้นรถหาเงินครับ เน้นรถหาเงินหลายกว่า เขาบ่ได้เน้นหรู เออ นี่เลยผมบ่กล้าเอาไปเล่นงานเด้ดิ เดี๋ยวเสร็จนี่พี่วุฒิจะไปวิ่งสี่เลนครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องรอเพิ่นชวนไปแล่นนำครับ งานสี่เลนครับ ที่โล่งครับ ที่โล่งก็น่าจะโอเคอยู่ เอ้า เดี๋ยวรอช่างมาก่อนครับ เอา พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี